เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้ทางอิงก็จะมาแนะนำเกมฟรีบน PC อันดูน่าเล่น ที่คุณอาจจะยังไม่เคยลองมาเสิร์ฟให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองไปติดตามกัน โดยรอบนี้ก็จะมีเกมผจญภัย เกมสำรวจโลก เกมออกเดินทาง หรือจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักและลองเล่นกันถึง 5 เกมด้วยกันค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนที่ดูแล้วโดนใจหรือว่ายังไม่เคยลองต้องมาดูพร้อมกันเลยนะ มาดูเกมที่ 1 กันก่อนค่ะ ทางอิงขอเสิร์ฟเกมผจญภัยในโลกแห่งอนาคตอันดูเหนือจินตนาการ ที่จะให้คุณฟื้นขึ้นมาต่อกรกับเหล่าปีศาจร้ายในโลกล้ำยุค อย่างเกมที่มีชื่อว่า Skyforge เกมแนว MMORPG ที่จะให้ทางผู้เล่นมาสวมบทบาทเป็นทหารยุคแห่งอนาคต ที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับเหล่าสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก ที่บุกเข้ามาโจมตีทำลายบ้านเมืองเพื่อปกป้องเหล่ามนุษย์ ซึ่งเกมนี้ก็มีอยู่ประมาณ 18 สายอาชีพให้เลือกเล่นกันค่ะ และก็ยังมีระบบการสร้างตัวละครปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้อย่างอิสระ แต่ในช่วงแรกๆนั้นเราสามารถเลือกเล่นเป็นสายอาชีพ Paladin Cryomancer และก็อาชีพ Lightbinder ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้คือการที่เราสามารถสลับเปลี่ยนอาชีพเล่นได้อย่างอิสระ โดยเกมนี้ก็มีภารกิจให้เราได้เดินทางไปปราบเหล่า monster ตามสถานที่ต่างๆ ช่วยเหลือเหล่าทหารและผู้คนพร้อมปะทะกับบอสอันสุดโหด ที่ทางผู้เล่นต้องมาสาด skill combo การโจมตี พร้อมปลดล็อกทักษะ skill ความสามารถในระดับต่างๆ เพื่อปะทะกับพวกมันได้อย่างเมามันเลยค่ะตัวเกมนี้ก็เป็นแบบออนไลน์สามารถเล่นกับเพื่อนได้ จะชวนลงดันทำภารกิจ หรือจะไปปราบบอสด้วยกันก็สนุกดี แถมยังมีระบบที่ดูน่าสนใจมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบติดตั้งอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ติดตั้ง symbol ติดตั้งเครื่องประดับเพื่อเสริมแกร่งตัวละคร ระบบ style room กับตู้เสื้อผ้าที่สามารถเปลี่ยนชุดได้ตามใจชอบ ระบบ costume ชุดแฟชั่น ชุดสวมใส่สวยๆ ระบบสัตว์ขี่เท่ๆ ระบบอัปเกรดเมือง สะสมบัตรไว้อัปเกรดและทำการแลกของรางวัลได้ ระบบต่อสู้ PVP และก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องไปลองเล่นดูกันค่ะสำหรับเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันฟรีๆบน PC สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้จากใน Steam และตัวเกมนี้ก็ยังเปิดให้เล่นบนเครื่องเล่น PlayStation 4 Xbox One และก็ Nintendo Switch อีกด้วยนะ เกมต่อมาใครที่ชอบเกมวางแผนกลยุทธ์บริหารบ้านเมืองเชิญทางนี้เลยค่ะ ทางอิงก็มีเกมระบบน่าเล่นมาให้สายนี้ได้ไปลองกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า CaesarIA เกมแนว strategy วางแผนที่สร้างเมืองในยุคกรีกโรมัน ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมวางแผนกลยุทธ์ในอดีตอันสุดคลาสสิก เห็นแล้วอาจจะนึกถึงเกมซูทในตำนานก็เป็นได้ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องมาวางแผนการสร้างถิ่นฐานให้เหล่าผู้คนที่ร่อนเร่พเนจร เข้ามาพักอาศัยในเมืองแห่งนี้ พร้อมสร้างสิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้กับพวกเขาได้ดำรงชีวิตกัน บวกกับการหาที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพให้กับประชาชนนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงในการขับเคลื่อนให้เมืองของเราเจริญเติบโต สำหรับเกมนี้ก็เน้นการบริหารเงินทุนบริหารชาวเมืองให้อยู่ดีมีสุข มีน้ำมีอาหารรับประทานกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ให้พวกเขาขาดแคลน เราสามารถสร้างสถานที่ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานอย่างฟาร์มการเกษตร โรงละคร โรงอาบน้ำ สวนสาธารณะ โรงเรียน โรงการแสดง ไปจนถึงวิหารที่ใช้ไว้เคารพบูชาเหล่าเทพเจ้าที่ชาวเมืองต่างเคารพนับถือ เกมนี้ก็มีระบบค่อนข้างละเอียดและต้องค่อยๆบริหารไปทีละส่วน ประชากรต้องมีอยู่อย่างพอเพียงต่อสถานที่ทำงาน และต้องทำการจัดสรรภาษี จัดสรรทรัพยากรหากว่ามีน้อยสามารถทำการค้าขายระหว่างเมืองได้ สามารถฝึกฝนพัฒนาชาวเมืองให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และเราก็ต้องจัดสรรสถานพยาบาลเพื่อดูแลสุขภาพของชาวเมือง พร้อมจัดตั้งกองทัพดูแลเมืองให้ปลอดภัยจากผู้ไม่หวังดี และก็ยังมีระบบสภาพอากาศอีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกในสไตล์พิกเซลที่ดูเหมือนเกมเก่าๆ แต่ด้วยรูปแบบ gameplay ที่ดูคลาสสิกนั้น ทางอิงก็ขอหยิบมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองโหลดไปเล่นกันบน PC จากใน Steam กันค่ะ เดี๋ยวเราขอแนะนำกับเกมเอาชีวิตรอดที่ดูเล่นเพลินๆกันหน่อยนะคะ กับเกมที่คุณจะต้องมาเอาชีวิตรอดในโลกอันรายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Wasteland Survival นับว่าเป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดที่มีระบบ gameplay คล้ายกับเกม Last Day on Earth ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นชายหนุ่มที่ถูกซัดมาจากทะเล และเขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยการปลุกของเจ้าหมาตัวหนึ่งที่พยายามช่วยเหลือเขาซึ่งเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดในโลกที่รายล้อมไปด้วยอันตราย ภายในแต่ละพื้นที่นั้นเราสามารถออกสำรวจ พร้อมรวบรวมทรัพยากรทั้งน้ำอาหารมาประทังความหิวโหย และหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาคราฟเป็นไอเทม ชุดสวมใส่และก็อาวุธในการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ได้ รวมไปถึงการต่อสู้ป้องกันจากสัตว์ร้ายที่จะมาฆ่าชีวิตเรานั่นเองค่ะทางผู้เล่นสามารถออกเดินทางไปยังแผนที่ต่างๆ เพื่อหาทรัพยากรมาสร้างเป็นสิ่งของ ในการอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน สามารถปลูกผลผลิตทำอาหาร และก็มีระบบการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้พักพิง เกมนี้ก็มีเรื่องของค่า stamina ในการออกเดินทางไปหาของตามที่ต่างๆ เราสามารถบุกที่พักของทางผู้คนเพื่อแย่งชิงทรัพยากร และก็เหล่าอาหารจากผู้ไม่หวังดีที่วิ่งมาทำร้ายเราเพื่อดิ้นรนเอาตัวรอดอยู่เสมอค่ะแถมเกมนี้ก็ยังมีเหล่ายานพาหนะที่เราต้องหาของมาปลดล็อก และก็ยังมีระบบการขับถ่าย เมื่อตัวละครของเราขับถ่ายปุ๊บ เนื้อตัวของเราก็จะมีกลิ่นเหม็น ทำให้เหล่าซอมบี้สามารถวิ่งหาเราได้ง่าย ฉะนั้นเราต้องหาน้ำและสร้างที่อาบน้ำเพื่อล้างตัวเองเอาไว้อีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าเล่นอยู่ มีระบบที่ดูเข้าใจได้ง่าย ใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดเกมนี้บน PC จากใน Steam มาเล่นกันได้ค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็ยังมีโหลดให้เล่นบนมือถือกันอีกด้วยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเกมเล่นเพลินๆฟาร์มของตีมอนที่สามารถเล่นกันได้อย่างต่อเนื่องเชิญทางนี้กันได้เลยค่ะ ทางอิงก็ขอหยิบเอาเกม Legend of IdleOn Idle MMO มาทำการแนะนำกัน นับว่าเป็นเกมแนว RPG สไตล์ Idle มีภาพกราฟิกในรูปแบบพิกเซล ในมุมมองแบบ side-scrolling ที่ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครที่มีทักษะสถานะต่างไปต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ทำภารกิจปราบมอนสเตอร์ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าอันตราย โดยเกมนี้ก็มีรูปแบบที่ดูเล่นง่ายไม่ซับซ้อนอะไรมากนัก เน้นการทำภารกิจและก็ฟาร์มของมาค้าเป็นอาวุธอุปกรณ์เพื่อเสริมแกร่งให้กับตัวละครของเรา ซึ่งตัวละครของเรานั้นก็ดูคล้ายกับตัว Stickman ที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นสายดาบสายธนู นักเวท ในส่วนนี้ก็มาจากการ craft อาวุธของเรานั่นเองค่ะ แถมยังมีระบบการติดตั้งชุดสวมใส่เพื่อเสริมสถานะ และประสิทธิภาพให้ตัวละครเราแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งเดินทางปลดล็อกแผนที่ไปได้มากเท่าไหร่ ทางผู้เล่นจะยิ่งเจอ monster ที่โหดขึ้นหนาขึ้น สำหรับการ craft item ของเกมนี้ค่อนข้างสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธเพียงไม่กี่ชิ้น มีพลังโจมตี และมีพลังป้องกันที่ไม่แรงพออาจจะทำให้ตัวละครนั้นตายได้ อีกทั้งเกมนี้ยังมีระบบการอัปเกรด talent ซึ่งเป็นทักษะ skill ความสามารถที่จะมาช่วยเกื้อหนุนในการผจญภัยของทางผู้เล่นได้ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบ auto ในการตี monster หรือว่าการฟาร์มของเอาไว้เล่นกันเพลินๆบวกกับระบบเกมที่ดูน่าสนใจอื่นๆ ที่ต้องลองไปปลดล็อกเล่นกัน หากว่าใครที่ดูแล้วชอบเกมเล่นชิลๆแบบนี้ไปลองโหลดบน PC จากใน Steam มาเล่นดูกันได้ ส่วนบนมือถือนั้นก็มีให้โหลดเล่นกันในระบบ Android ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ลองไปเล่นดูกันนะคะ ในเกมที่ 5 ของคลิปนี้ขอเอาใจสาวก Star Wars ที่ชื่นชอบเกมผจญภัยพร้อมดื่มด่ำกับเรื่องราวของจักรวาลในซีรีส์นี้กัน กับเกมที่มีชื่อว่า Star Wars The Old Republic นับว่าเป็นเกมแนว MMORPG ที่มีเรื่องราวสานต่อมาจากเกม Star Wars Knights of the Old Republic ทั้งสองภาค และเกมนี้ก็ได้ผลันตัวเกมให้มาเปิดฟรีมาพร้อมกับงานภาพที่ดูดี โดยเกมนี้ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครจากฝ่ายดีที่เป็นเจไดหรือว่าเป็นฝ่ายร้ายอย่างซิธพร้อมเลือกสปีชีส์ทั้งเผ่ามนุษย์ เผ่าหุ่นยนต์ และก็เผ่าพันธุ์อื่นๆ เพื่อเลือกสายอาชีพได้ตามถนัดจากทั้งหมด 8 อาชีพ แต่ละฝ่ายนั้นก็จะมีเรื่องราวในช่วงเริ่มต้นที่ดูแตกต่างกันค่ะ รวมไปถึงระบบการเลือกคำตอบที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินเรื่องราวให้คุณได้สัมผัสกันหลากหลายแบบสำหรับเกมนี้ก็มีดวงดาวให้ผจญภัยกันกว่า 20 แห่ง แถมยังหยิบเอาดวงดาวจากซีรีส์หนังมาผสมโรงกันอีกด้วย โดยตัวเกมจะเน้นการทำภารกิจเก็บเลเวล ปลดล็อกไอเทมอาวุธชุดสวมใส่ดีๆ มาเสริมประสิทธิภาพตัวละคร ไปจนถึงการอัปเกรดทักษะ skill เรียนรู้ skill ใหม่ เพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่ยากจะต่อกรขึ้น เกมนี้ก็ยังมีเหล่า AI ที่คอยช่วยเหลือเราในการต่อสู้อีกด้วยค่ะ และก็ยังมีระบบยานพาหนะที่สามารถบินร่อนไปยังสถานที่ไกลๆได้ ตัวเกมก็ยังมีระบบอีกมากมายให้ทางผู้เล่นได้ปลดล็อกและพบเจอกับเรื่องราวอันสุดเข้มข้น แนะนำเลยนะคะว่าใครที่ชอบเกมผจญภัยเก็บเลเวล แถมยังสามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นๆ หรือจะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ดูสนุกไปอีกแบบค่ะ สามารถไปลองโหลดบน PC จากใน Steam กันได้เลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้อิงก็ได้มาแนะนำเกม PC ฟรีที่ดูน่าเล่นกันไปแล้วทั้ง 5 เกมนะคะ มีเกมไหนที่โดนใจรีบไปโหลดมาเล่นกันได้เลยค่ะ หากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ หรือหากคุณอยากดูคลิปเกมอื่นๆอีกสามารถไปกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอดูเกมสนุกกันได้เลยค่ะ มีแนะนำอีกเพียบที่ช่อง VisualGamerTH ของเรา วันนี้เดี๋ยวคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ